เหมือนจะมีความพยายามฟื้นระบอบทักษิณกลับมา
อืม
แล้วความขัดแย้งกับพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรรุนแรงเลย
อืม
ยังสามารถซูเอียกันได้ตลอดด้วยซ้ำ วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินที่พรรคเพื่อไทย วันนี้พบปะพูดคุยกับคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นรักษาการรองนายกและเป็นรัฐมนตรีพลังงาน เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติและก็ทีมเศรษฐกิจของรวมไทยสร้างชาติวันนี้มาพูดคุยกันที่พรรคเพื่อไทยนะฮะตามที่มีการเปิดเผยไว้ก่อนหน้านี้ คือช่วงนี้นายกเศรษฐาเนี่ย คุยกับพรรคร่วมรัฐบาล วันก่อนโน้นคุยกับพลังประชารัฐ
ครับ
เมื่อวานคุยกับภูมิใจไทยวันนี้คุยกับรวมไทยสร้างชาติ หลังจากนั้นมีการเปิดเผยโดยคุณเศรษฐาทวีสินฮะว่า เป็นการส่งมอบงานจากรัฐบาลเก่าให้รัฐบาลใหม่ แล้วพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องค่าพลังงาน ประชุมครม.ครั้งแรก จะประกาศทันทีเลย
ครับ
ลดราคาได้เลย
อืม
ไปฟังล่าสุดจากนายกเศรษฐา
ดีครับท่านทั้งสามท่านไปหลายเรื่อง นะครับหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง ขั้นตอนในการลดราคาค่าไฟกับค่าน้ำดีเซลครับ มีประกาศหลังจากครม.แรกแน่นอน
ครม.นัดแรกสามารถลดได้ทันทีแน่นอนเลย
ครับ ประกาศ เลยนะขั้นตอนนิดนึงนะครับ นะครับผมครับ
เราค่ะต้องไป
ไม่หยุดทำงานไม่หยุดเลยเนี่ยก็เรื่องนโยบายอื่นด้วยกับคุณ กับพี่ธงด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับท่านให้ความกรุณาแล้วก็ยินดีส่งไม้ต่อให้ด้วยความราบรื่นครับโดยยินดีครับ
เนี่ยส่วนคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาฮะเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่าคุยอะไรกัน
ราคาพลังงานลงบ้างไหมคะ
ก็
เรื่องของ
คงเป็นเรื่องที่ ก็คุยกับหัวหน้าพรรคมั้งครับเรื่องที่ท่านใครที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน อันนี้ก็คุยกันทั่วไปครับ
นโยบายหลักๆที่เราเสนอให้กับทางพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นนโยบายร่วมของรัฐบาลวันนี้มี
เอาไม่ มันเป็นเรื่องของการพูดคุยแลกเปลี่ยนมากกว่าส่วนทางการเป็นทางการเดี๋ยวทางพรรคเขาทาง หัวหน้าแล้วก็คงมาคุยกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่ท่านนายก สองท่านได้ไปพบกันแล้วก็มาสานต่อนะครับเผื่อมีอะไรที่เป็นประโยชน์เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ทาง ผู้นำประเทศท่านใหม่ท่านนายกคนใหม่จะดำเนินการอะไรได้ก็อะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะ มาเล่าสู่กันฟังแค่นั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่จะเสนออะไรต่อมีอะไร
อย่างประเด็นที่ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันวันนี้ส่วนใหญ่เน้นไปที่ประเด็นอะไรอะคะ
ผม ก็ประเด็นทั่วๆไป ขอบคุณครับ
ท่านนายกได้มีการสอบถามเรื่องของพลังงานบ้างไหมคะ
ก็มีแหแล้วก็บอกว่าทางกระทรวง
แล้วก็ยืนยันนะฮะว่าก็ต้องไปคุยกับรัฐมนตรีพลังงานคนใหม่
อืม
ซึ่งก็น่าจะเป็นคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค
ครับ
ก็เหมือนกับเอาข้อมูลมาส่งต่อกันแต่หลังจากนั้นคนที่มีหน้าที่จะไม่ใช่คุณสุพัฒนพงศ์ก็เลยตอบคำถามมากไม่ได้ จะเป็นคุณพีรพันธ์นะทีนี้แนวทางการจะลดราคาพลังงานเนี่ยน่าสนใจว่าจะลดยังไง จะลดเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วทำไมจึงไม่สามารถลดได้ตอนนี้เลย
ครับ
ต้องรอรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มใช่ไหมถึงจะลดได้
อืม
นะ ก็เท่ากับว่ารัฐบาลปัจจุบันโดยนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เตรียมเอาไว้อยู่แล้ว ว่าจะลดแต่ มันมี การทำเนี่ยมันต้องมีการอนุมัติงบอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อืม
ซึ่งรัฐบาลรักษาการทำไม่ได้ไงตามรัฐธรรมนูญ
อืม อา
ก็เลยต้องส่งมอบทุกอย่างเตรียมไว้ให้แล้ว
ครับ
นะ ก็เท่ากับว่าถวายพานให้กับรัฐบาลใหม่เลย
อืม
แต่ทีนี้ลดจะลดยังไงนะลดด้วยการลดเงินเก็บเงินเข้ากองทุนลดด้วยการเอาเงินไปอุดหนุนหรือลดด้วยการให้บริษัทพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงอันนี้ยังไม่มีรายละเอียดออกมา
ครับ
แต่คุณเศรษฐาวันนี้พูดเลยนะครม.ครั้งแรกประกาศได้เลย
ลดได้เลย
ก็เท่ากับว่าได้ข้อมูลมาแล้วที่ว่าจะลดเนี่ยลดยังไง
อืม
อะไรบ้างทีนี้น้ำมันไหมไฟฟ้าไหมเห็นไหม
อา ก๊าซหุงต้ม
การหุงต้มอะไรพวกนี้นะ
อืม
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจของพรรคเพื่อไทยนะ
ครับ
คือช่วงหลังเนี่ยเริ่มพูดคุยว่า รัฐบาลใหม่เน้นเรื่องอะไรปากท้อง
อืมเป็นอย่างนั้นไปแล้วอะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้ไหมวันแรกๆที่แถลงอะ
ครับ
ครม.นัดแรก มีมติวาระแห่งชาติเดินหน้าทำประชามติตั้งสรเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
อืม
นะแต่วันนี้เน้นไปที่เรื่องเศรษฐกิจปากท้อง วันก่อนพบกับนักธุรกิจ
ครับ
นะก็
อา
สอบถามพูดคุยกันเรื่องแนวทางให้นักท่องเที่ยวกลับมาเยอะๆนะเรื่องของ EC สานต่อแน่นะอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ก้าวไกลเนี่ยก็เลยร้อนรุ่ม
ครับ
วันนี้คุณพริษฐ์นะพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลแถลงที่สภาฮะ นี่ คือมีปมหนึ่งที่ประชุมรัฐสภาวันนี้ ก้าวไกลเนี่ยพยายามเสนอเลื่อนระเบียบวาระ เอาเรื่องการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับที่ก้าวไกลเสนอเนี่ย เข้ามาแทรกเรื่องเก่าตามระเบียบวาระ
อืม
เขาเสนอในที่ประชุมแต่ที่ประชุมเนี่ยมีมติ
ครับ
ไม่เห็นด้วย
อืม
เพราะว่ามีเรื่องปากท้องที่รออยู่นานแล้วเรื่องกุ้งอย่างเงี้ย
อืม
นะแล้วจะมาเร่งเรื่องทำประชามติรัฐธรรมนูญเสียสตุ้งสตางค์ด้วย
อืม
เอาเรื่องปากท้องของชาวบ้านก่อนนะนี่วันนี้สสเพื่อไทยเนี่ยอภิปรายเลยนะโต้กับก้าวไกลในสภานะ
ครับ อืม
แล้วหลังจากนั้นพลิตเนี่ยก็เลยแถลงข่าวนะอยากเรียกร้องไปยังนายกเศรษฐายืนยันให้ชัดเจนว่าครม.นัดแรกจะถก เรื่องการทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ นะให้สัญญากับประชาชนเอาไว้นะแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนใหม่ทั้งฉบับทุกหมวดทุกมาตรา
อื้อฮือ
นั่นคือแนวทางของก้าวไกลฮะ
อืม
จะเอาให้ได้ แต่วันนี้สังเกตดูคุณเศรษฐาไม่พูดเรื่องนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วในที่ประชุมวันนี้ฮะที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะก็มีการพิจารณาถกเถียงกัน นะแล้วปรากฏว่าหนึ่งในคนที่ลุกขึ้นอภิปรายครูมานิตสังพุ่มนะ ครูมานิตสังพุ่มชื่อแกนะ
ครับ
ชื่อแกคือนายครูมานิตสังพุ่ม
อืม
นะ คำว่าครูไม่ใช่คำนำหน้านะ
อา
ดีเหมือนกันนะตั้งชื่ออย่างนี้
วันนี้อย่าไปคิดว่า
เออ
พรรคเพื่อไทย
นะ
ครูสันติสุข
เขาไม่คิดทำอะไรหรอกครับ
ผมเป็นหมอก็ได้นะแพทย์
อ๋อ
เมื่อวานผมประชุมพรรค
สันติสุข
เป็นชื่อ
อยากแจ้งด้วย
นี่
ว่าท่านนายกบอกว่าการประชุม
บางประเด็นที่คุณ ครูมานิตพูดนะ
ไม่ช้าเลยครับไม่เกินสัปดาห์สองสัปดาห์จะมาคุยกันเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ
บอกว่าเนี่ยก้าวไกลเนี่ยน้องๆ อย่ามาพาดพิงเพื่อไทยเลย
ที่พี่น้องประชาชนถกเถียงอยู่
พรรคของท่านผู้เจริญท่านจะทำอะไรก็ทำไปเถิด
แต่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย
ขอนิมนต์เถิด
มันสำคัญ
อย่ามายุ่งกับเขา
อื้อฮือ
นะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะ
แล้วตะกี้ก็มีน้องๆอะถือเป็นเพื่อนสมาชิกด้วยกันพาดพิงมาถึงว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล มันคนละเวลามันคนละเหตุการณ์ วันนี้อย่าไปคิดว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่คิดทำอะไรหรอกครับ เมื่อวานผมประชุมพรรคอยากแจ้งด้วย ว่าท่านนายกบอกว่าการประชุม ไม่ช้าเลยครับไม่เกินสัปดาห์สองสัปดาห์จะมาคุยกันเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนถกเถียงอยู่แต่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย มันสำคัญกว่าการถกเถียง ของสาธารณชนทั่วไปครับเรื่องปากท้องเนี่ยมันเรื่องใหญ่เราเป็นผู้แทนเนี่ยประเด็นหลักที่เราเข้ามาเนี่ยผมมาดูแลเรื่องปากท้องประชาชนครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเอาเรื่องที่พาดพิงพอแล้ว
ฉะนั้นผมอยากฝากท่านประธานนิดนึงว่า ไม่อยากให้หารือกันซ้ำซากแล้วตะกี้ก็อยากจะบอกน้องๆว่าอย่ามาพาดพิงถึงพรรคเพื่อไทยเลยพรรคของท่านผู้เจริญท่านจะทำอะไรท่านก็ทำไปเถอะ
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวคุณครูวานิชครับ
ท่านจะ ขอนิมนต์เถอะ
คุณอาอย่าไปพาดพิงครับอย่าครับ
ว่าเถอะครับอย่ามายุ่งกับเขา ขอบคุณมากครับท่านประธานฮะ
ครับ
แล้วตะกี้
The Standard เนี่ยถึงขนาดเอาประเด็นนี้ไป quote เป็นแบนเนอร์ข่าว นายกบอกว่าการประชุมครม.อีก 1-2 สัปดาห์จะมาคุยกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ แต่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนสำคัญกว่า การถกเถียงของสาธารณชนทั่วไปเรื่องปากท้องในเรื่องใหญ่ อยากบอกน้องๆว่าอย่ามาพาดพิงถึงพรรคเพื่อไทยเลยพรรคของท่านผู้เจริญท่านจะทำอะไรก็ทำเถิดขอนิมนต์เถิดอย่ามายุ่งกับเขา นี่
อืม
อันนี้ The Standard Quote นะ นี่ก็เป็นสัญญาณนะที่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย มาสู่การประนีประนอม นะประนีประนอมมากขึ้นประเด็นที่มันจะสร้างความขัดแย้งนะรุนแรงในสังคมเนี่ยให้พักเอาไว้ก่อน
ครับ
ทีนี้เรื่องครม.ทีนี้ฮะรวมไปถึงเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม คือมีทั้งตำรวจมีทั้งกลาโหมที่เป็นประเด็นนะ ประเด็นของตำรวจก็คือการแต่งตั้งผบ.ตร.
อืม
ประเด็นของกลาโหมของทหารก็คือตัวรัฐมนตรีเป็นคุณสุทินแน่หรือเปล่าแล้วแนวทางเป็นยังไง
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง